จิ้ม ไม่งั้นมันจะจืด
อะไรลูกเอาใหม่ดิร้องอะไรอ่ะ
ผมก็อยาก จะตั้งใจทำงานครับ คือแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่สั่งมาเราจัดไปครับผม
เอ๊ะ
ยินดีด้วยนะคะกับกระต่าย
ชี้ชี้ ชี้ยัง
ครูคนนี้โชว์นมจังเนาะนมสวยเนาะ
ชี้ยัง ชี้คุณแม่ยัง
นมสวยถึงโชว์นม
ไม่ชี้แต่ว่าคุย
ครูเต้น
ยิ้ม เล่นอะไร ไหนทำเสียงอี๊ดอี๊ดดิเมื่อกี้
หนูไม่รู้หนูมาทำอะไรแต่หนูได้สิ่งนี้กลับไปแล้วเลยดีใจด้วยค่ะ
อุ้ยพูดเหมือนกระต่ายเลยเนาะเรียนแบบกระต่าย
ยิ้มลูก
ของมหาชน แล้วก็เป็น ไทยแลนด์คนแรกนะครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็ดแล้วก็คุณครูที่
ใครว่าคนนี้แม่กระต่ายแน่เลย
ชิลเลย
ที่ให้การ
จะลุกจะลุกจะลุก
แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆของกระต่ายด้วย
จะลุกจะลุกจะลุกค่ะ
ขอบคุณทุกท่าน
เดี๋ยวจบคลิปตรงนี้ก่อนนะคะน้อง Fayerin วันจันทร์ที่ 22 เมษายน ปี56